NASA เขาได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บหนึ่งนะครับ เป็นธีมเก๋ๆเพื่อให้เราสามารถเชื่อมโยงระหว่างวันเกิดเรา กับกิจกรรมที่นักดาราศาสตร์สามารถค้นพบในอวกาศได้ อยากรู้ไหมครับว่าในวันเกิดคุณเนี่ยเราค้นพบอะไรในอวกาศ ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ เนี่ยก็ถือเป็นกิมมิคนะ ผมว่า คือ NASA หลังๆเขาก็เริ่มเข้าใจแล้วแหละว่าเรื่องราวอวกาศเนี่ยผู้คนสนใจก็จะต้องทำให้มันแบบมีกิจกรรมให้เขาร่วมกันนะครับ มันจะมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งของ NASA ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ชื่อว่า imagine dot g s f c dot nasa dot gov นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลองเข้าไปเว็บนี้ดู เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีให้เราใส่เดือนใส่วันที่ นะฮะ คนส่วนใหญ่ก็จะใส่วันเกิดตัวเองแหละ หรือคุณจะใส่วันอื่นก็ได้ วันไหนๆก็ได้นะ ที่คุณอยากใส่ ใส่เข้าไปแล้วก็กด submit นะครับ มันก็จะมีภาพขึ้นมาว่า นี่คือ สิ่งที่เราค้นพบในวันนั้นเดือนนั้นนะครับ จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศ Hubble นะครับ กล้อง Hubble เนี่ยถ่ายทุกวัน ถ่ายทุกเดือน ถ่ายทุกปีนะฮะ ถ่ายออกมาแล้วก็เป็นข้อมูลชุดความรู้ให้นักดาราศาสตร์สามารถศึกษาได้นะฮะ ผมลองใส่ดู อย่างผมเองเกิดวันที่ สิบห้า กันยายน ผมก็เลือกเลย เลือกเดือนกันยายนใส่วันที่ สิบห้า เข้าไป ออกมาเป็นภาพนี้ครับ ไม่เกี่ยวกับเดือนปีนะ ไม่เกี่ยวกับปีว่าเกิดปีไหน เพราะว่าอันเนี้ยคือเขาก็จำลองให้เห็นแหละว่าใน สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย เราจะมีเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับอวกาศอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะ สิบห้า กันยายนก็จะเป็นนี้ครับ เนบิวลาปู อ่า เป็นกลุ่มก้อนเนบิวลาขนาดใหญ่ที่ทางกล้อง Hubble เนี่ยสามารถส่องไปให้เห็นนะครับ ซึ่งในเนบิวลาเนี้ยปกติเราจะเห็นแต่กลุ่มก๊าซที่มันจะเป็นวัตถุดิบเนาะ คือเนบิวลามันจะเกิดจากการที่ระบบดาวฤกษ์นั้นน่ะนะฮะสูญสลายไปแล้วนะครับ แต่ภาพเนบิวลาปลูที่เราเห็นนี้นะครับ มันเป็นระบบดาวฤกษ์ที่กำลังจะสูญสลายยังไม่สูญสลายเสร็จสิ้นดี เพราะว่ามันมีอะไรหมุนหมุนอยู่ตรงกลางด้วยเห็นไหมครับ ตรงที่เป็นฟุ้งๆนะฮะ แล้วหมุนหมุนอยู่ตรงกลางเหมือนยังมีแรงเหวี่ยงหมุนอยู่ นั่นคือพลังงานที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากดาวนิวตรอน ซึ่งมันเป็นภาระ เป็นสภาวะสุดท้าย ของดาวฤกษ์ก่อนที่จะสลายหมดพลังงานไปนะครับ คือดาวฤกษ์เนี่ยจากตัวเองเนี่ยนะฮะหมดเชื้อเพลิงก็กลายเป็นดาวยักษ์แดงนะครับ จากดาวยักษ์แดงก็กลายหดตัวเองลงอีกควบแน่นขึ้นกลายเป็นดาวแคระขาว จากดาวแคระขาวเนี่ยก็สปินรอบตัวเองสูง มีพลังงานคายออกมาสูง จนกระทั่งสุดท้ายเหลือแต่โลหะแล้วเนี่ยเขาจะกลายเป็นดาวนิวตรอน แล้วก็หมุนด้วยรอบตัวเองอย่างสูงๆถ้าขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยเขาก็จะ โนวาทีหนึ่งปึ้งแล้วสูญสลายหายไปเลย ภาพนี้ Hubble ถ่ายไว้ได้ตอนที่เนบิวลาปูแห่งนี้ยังมีดาวนิวตรอน ซึ่งดาวนิวตรอนเนี่ยมันมีขนาดมวลพอๆกับดวงอาทิตย์เราเลยนะครับ มันก็กำลังหมุนด้วยความเร็ว สามสิบ รอบต่อวินาทีนะฮะ แล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาจนเป็นรัศมีวงกลมอย่างที่เราเห็นนะฮะ แล้วพอมองทะลุไปเห็นไหมฮะ สมมติไอ้ตัว กลุ่มก๊าซของเนบิวลาเนี่ยมันเป็นรูปคล้ายๆ ขาสองขาขึ้นมา แล้วมองทะลุไปด้านหลัง ยังมีดาวฤกษ์สองดวงที่ส่องสว่างเป็นแนวคู่อย่างนี้อีก มันเลยเหมือนลูกตาปู และอันนี้ก็เหมือนก้ามปูขึ้นมา และอันนี้ก็หมุนหมุนอยู่ตรงกลาง <laughs> เขาก็เลยเรียกว่าเนบูลาปูนะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับวันที่ผมเกิดเลยนะฮะ ซึ่งมันแค่ตรงกันนะฮะในช่วงวันเดือนแค่นั้นเองนะครับ ใครอยากรู้ก็ลองไปเล่นดูได้นะครับ แล้วก็คุณสามารถกดดูเป็น full image นะฮะ จะดาวน์โหลดเก็บไว้จะเอาไปตั้งเป็น wallpaper ในนั่นได้หรือเอาไปเป็นเรื่องเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้อ่าสมมุติใครทำคอนเทนต์อยู่ อาจจะเล่าว่าแบบโอ้นี่ไง วันเกิดผมเนี่ย Hubble ถ่ายภาพนี้มาให้เป็นของขวัญวันเกิดได้เลยนะครับอ่าก็จะพูดไปทางนั้นก็ได้ แล้วแต่ลองไปเล่นสนุกกันดูครับ สนุกสนุกกัน เรื่องเล่าอวกาศ